โอ้นี่นี่นี่อ่านี่เอทุกคน ไปดี <laughs> ไปดีได้อัน <laughs> ไปดีได้ดีเจ <laughs> ไปดีป๊อป เราก็เกียบจะเดินทางไปหาปูหาปลาทุกคนเนาะเขาก็ป้องกันแลดแต่ว่ายัน
บ่บ่บ่ได้ไปหาป้าป้าคลิกเดือนเนาะ
ยัน ไม่แลด แล้วก็จะไปไปกับดีเจเนาะอันนี้ก็หาป้านำกันแล้วก็ติดตามชมเป็นกันบ้านนกเอียงเนี่ยเนาะ บ้านนกเอียงนี่เอียงนี่ม่านป้าที่สุดเลยแล้วก็อันถอนเนาะเขาไปนำกัน
ดีเจโฮ
สี่ห้าคนโอ้ห้าคนทุกคนตอนนี้ฮอตบ้านเราเลยเด้อ
ทีมงานมีห้าคน
วันนี้วันนี้ไปหาคนเดี๋ยววันนั้นไปแต่ซี่
นี่ <laughs> มื้อก่อนเขาไปสี่คนบ้านเรา
ปั่นในพัด
<laughs> ผ่านบ้านอาซางไปเด้อบ้านออต้าของดีเจเนาะ
เอาเก็บผักกูนบน
บ้านออต้าของบ้านออต้าของดีเจฟอน
โอ้เนี่ย ปลาเหงาอีนั่นสิ
ตอนนี้ก็เดินทางเก็บจะฮอตอัน
เซ ลังลี่
น้ำเลยเนาะ ฟานบ้านห้างรองนี่ อันเมาอัน
โอ้เมารถอะ
เมารถ <laughs> ห้างรองบ้านห้างรองนี่มีโรงเรียนเฮอเด้อ
เมาเมาเมาป่ายฮะกับอ้อน
มีหมอต้นหรือว่าหมอซอ
โอ้ยเมาป่าย
มีโรงเรียนงามเนาะทางความ
ว่าติดเลย
เลิกเข่ง
เดี๋ยวกับคนอะไร
โอ้เส้นทางงามเด้อออกสู่เวียดนาม
เออเขากวานมองเยอะเอาอย่างเชื่อมองน้อยเดี๋ยวเนาะ
นี่โอ้น้ำซำ
แม่นแต่
โอ้เข้ามาที่
ตอนนี้เราก็เกี่ยมลงสู่สายน้ำซำโอ้หรือว่าน้ำขุ่นบ่สบาย โอ้จีล่ำไหลอยู่บ่
มีอยู่นี่เนี่ย
นู่
เอาแต่ว่างนี่อย่างนี้
สายน้ำซำอยู่กองบ้านห้างรอง
นี่เตยปะไหนบางนี่ น้ำนี่น่ะ ว่ามีปลาฝูง
โอ้ดีเจก็ไปเก็บลังเบียร์ตอนเช้าตอนแรงมาอาบน้ำเนาะ
ข้าวเอฟข้าวมาเนาะ ก็พอเมีย
ตอนนี้เราก็ลงสู่น้ำซำมื้อก่อนเราก็มากินข้าวอยู่หลุมนี้
หาหมูน้อย
โอ้ไรบรรยากาศคักเนาะ มีงัวมีควายกินหญ้าตามแคมน้ำ โอ้คักแต่ เอาจีกว่าตีเลยโอ้มีมีหมูป่าเลยปะ เบี้ยง หมูป่านี่นี่
กวาดเตยมองหาน่ะ
โอ้หมูป่า
เลิกกันละ
งัว โอ้หมูหมูป่า ลูกเอบ่ลูกเอโตอยู่ในภูมิ ตอนนี้เราก็เกี่ยมจะเล็งมองนะเนาะโอ้คักเลยทุกคนเป็นบรรยากาศสดชื่น น้ำซ้ำ นี่ แล้วก็เห็นควายฟูมน้ำแถวนี้ เสียงลั่งกล้องแกล้งกล้องแกล้งอยู่ เปิดคลิปก่อน สบายดีทุกคนมื้อนี้บ่าวเสียงซัมเตอร์หรือว่าบ่าวเสียงซัมไตจะพาทุกคนไปย่ามสอนย่ามสอนหรือว่าย่ามอ้วงเนาะที่บ่าวเสียงก้างใบมือบาน มื้อนี้ตอนเช้านี่แดดออกแล้วเนาะแดดออกตอนเช้านี่เฮาก็จะไปพาทุกคนไปย่ามเบิ่งว่าสอนเฮาก้างอยู่น้ำซ้ำนี่นะจะได้ป้าบ่เนาะเป็นอะไรก็ติดตามชมไปนำกันเด้อแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เฮอบ่าวเสียงเด้อเนาะเพื่อรับชมคลิปวิถีชีวิตงามๆแบบนี้เนาะไป กดติดตามชมกันเลย โอ้ยก้างอยู่มือบานนี่จีได้บ่เนาะไป อ่ามาพ่อ มาจ้า โอ้ได้แต่โอ้มันนี่มาย่ามสอนเนาะ อ๋อป้านี่ นี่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 โอ้นี่นี่นี่อ่านี่เอทุกคน เออโอเคมานี่เราเสียงกันจ้ามาย่ามสอนให้ทุกคนในเบื้องเด้อมาสิได้บ่ โอ้ย จีโอ้ โอ้ เด้อ โอ้คัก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 มา โอ้หนักไอ้ มานะยิกอีก โอ้มันนี่ ทุกคนมันนี่มาย่ามสอนเฮาก็ได้ป้าหน่อยนึงเนาะนี่อันนี้ก็คือป้าที่ลองสอนเฮาโอ้ก็ยังพอได้กินอยู่เด้อนี่โอ้มีป้าลาดป้ามน ป้าคักแท้โอ้มีทุกคนเนาะอันนี้ก็คือป้าที่เฮาลองสอนเนาะนี่ป้าคักแต่ คักหลายเนาะส่องคนมาบ้าวอันในเด้ออันฟอนเด้ โอ้มันนี่ที่เจอบ่อันย่ำ
อ๋อดีเชื่อเฮงนี่
ย่ำสอน ได้ป้าเอน่ะ
ในป้าเองแกมันนี่นะ
อ๋อป้าธรรมศาสตร์เด้อทุกคนเนาะนี่
อย่าปิ้งเนาะ
อืม
ปิ้งเน็ตอ้อเนี่ย
โอ้มันนี่นี่เฮาเอ็ดมกเห็นมกแซ่บๆโอ้คัก โอ้ได้เกือบโลนี่นั่น เออ
สอนโอ้โคตรเลย
เออคักหลาย ได้ มา
มาเสียงนกเอียง
เฮ็ดเฮ็ดให้คือป้านายก็เฮงซะแล้วจ้ะ
โอ้ผู้บ่าวปิงปลากินคัก
ขาวไอ้ล่มเลยสีสุก
ไปก็เลยมา ไปสนามเลี้ยงเลี้ยงกันเลยสนามน่ะ
น่าอยู่หัวซ่า
โอ้อยู่ห้วยซ่ามันน่ะโอ้ไกลเนาะเลี้ยงงัวบ่เลี้ยงงัวเอบ่
เขามามีเขามีสองสามตู้ละ
อ๋อโอ้
ไปอุ่นเนี่ย
บ่
ไป
อืม